สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่ภายในงาน EV Expo กับเราค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับบูธของ MG นะคะ ซึ่งในวันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะกับยนตกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100%แบบนี้ ก็จะขออนุญาตนะคะนำเสนอเลย เพราะว่าวันนี้เราได้ขนโปรโมชั่นมาแบบว่าสุด Exclusive มากๆนะคะ มูลค่ามากกว่า 230,000 บาท รวมไปถึงแล้วสำหรับใครที่บอกว่าวันนี้อยากจะเข้ามาทดลองขับกับเรา ลงทะเบียนกันได้เลยนะคะปั๊บรับทันทีมีเสื้อเท่ๆแจกให้ด้วยมูลค่า 250 บาท แล้วก็รวมไปถึงถ้าใครที่บอกว่าเข้ามาทดลองขับแล้ว รู้สึกว่าชื่นชอบตอบโจทย์สำหรับการใช้งาน แล้ววันนี้คุณอยากจะมาจองนะคะ ก็สามารถจองได้เลยค่ะ รับไปเลยกับกระเป๋า Limited Edition 1 ใบทันทีให้ฟรีไปด้วยเลยค่ะ แล้วก็ภายในบูธของเรานะคะ ก็จะมีเป็นจุดถ่ายภาพ display สวยๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปเล่นกันได้ แล้วก็มีบริการเครื่องดื่มค่ะ ป๊อปคอร์นแจกให้ฟรีกันตลอดทั้งงานอีกด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวในรอบนี้พาทุกคนมาทำความรู้จักมากกว่าเดิมดีกว่า ว่าวันนี้ MG ของเรามียนตกรรมรุ่นไหนแบบไหนกันบ้างนะคะสำหรับคันแรกคันนี้เลยค่ะเขามีชื่อว่า New MG4 Electric นะคะเรียกว่าขับขี่สนุกเร้าใจค่ะ กับระบบขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนั่นเองค่ะสำหรับการดีไซน์ของเขาสวยงามมากๆ เป็นแนวสปอร์ตมากๆ เรียกได้ว่าคันนี้เป็นแฮชแบ็กและที่เรานำมาโชว์เป็นคันสีดำก็จะดูเท่มากๆด้วยสำหรับคันนี้ค่ะกระจังด้านหน้าสวยงามนะคะ ไฟหน้าแบบ LED มาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวันค่ะ รวมไปถึงไฟท้ายของเขานะคะ มีลวดลายแบบ Cygnus Symbol Decorative ค่ะ ไม่เหมือนใครเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แบบ Twin Arrow Wing พร้อมกับหลังคาแบบ Two Tone นั่นเองค่ะสำหรับล้ออลลอยของเขาก็สวยนะคะโฉบเฉี่ยวแนวสปอร์ตสำหรับภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าคันนี้ออกแบบออกมานะคะ เพื่อความเป็นสปอร์ตอย่างลงตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ multifunction นะคะ ก็สามารถที่จะนะคะคลิกทำอะไรต่างๆ บนพวงมาลัยได้เลย โดยที่ไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัย ก็ถือว่าเป็นการเสริมความปลอดภัยไปอีกหนึ่งขั้นด้วยกันค่ะ มีหน้าจอแสดงผลการขับขี่นะคะ อ่านค่าง่าย มีหน้าจอทัชสกรีนอีกด้วยสำหรับคันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ 170 แรงม้า ช่วงล่างอิสระ4ล้อนะคะ มี 5 Link Suspension ด้วย ช่วยเกี่ยวเรื่องของการยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีค่ะ มีระบบ Liquid Cooling System นะคะ ช่วยเกี่ยวเรื่องการระบายความร้อนเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวแบตเตอรี่ของคุณได้ดีมากๆ แล้วคันนี้พาคุณไปได้ไกลค่ะ มากถึง 425 กิโลเมตรนะคะ ต่อการชาร์จเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ ก็นี่เลยแล้วก็รองรับการชาร์จทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน ก็คือ Quick Charge รวมไปถึง Normal Charge ค่ะ คันนี้นะคะเขามีระบบปฏิบัติการอัจฉริยะนะคะกับ iSmart เป็นระบบที่แบบว่าเหมือนกับว่าคุณมีผู้ช่วยส่วนตัวเลย เขาจะช่วยทำการวิเคราะห์พฤติกรรมในการขับขี่ของเรา รวมไปถึงเขาให้คำแนะนำด้วยนะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วยถ้าใครที่บอกว่าอยากจะเข้ามาสัมผัสนะคะกับระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ iSmart แบบนี้ อย่าลืมมาลงทะเบียนทดลองขับกับเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันบ้างดีกว่า วันนี้รับไปเลยข้อเสนอพิเศษสุดนะคะ 100,000 บาทเป็นส่วนลดมอบให้ รุ่นนี้นะคะ New MG4 Electric เรามี 2 รุ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่น D แล้วก็รุ่น X ค่ะ ในรุ่น D เนี่ยราคาเต็มของเขานะคะจะอยู่ที่ 869,000 บาท ลด 100,000 เหลือเพียงแค่ 769,000 บาทค่ะ ถัดมาในรุ่น X ค่ะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 969,000 บาท ลด 100,000 เหลือเพียงแค่ 869,000 บาท เพราะงั้นแล้วถ้าคุณบอกว่าอยากจะได้ความเป็นสปอร์ต แล้วก็เป็นรูปทรงแบบแฮชแบ็กด้วย แนะนำเลยนะคะคันนี้ New MG4 Electric ค่ะ ถัดมาค่ะ มาอีกหนึ่งรุ่นกันดีกว่า รุ่นนี้จะเน้นราคาพิเศษสุดคุ้ม ก็เป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100% เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้คือจะเป็น MG EP ค่ะ อย่างที่สโลแกนเขาบอกเลยครบทุกฟังก์ชัน EP สมรรถนะดี ประหยัดคุ้มนะคะสำหรับคันนี้ค่ะต้องบอกว่าเขานะคะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% เขาใช้แบตเตอรี่นะคะเป็นแบบลิเธียมไอออนนะคะแล้วก็รวมไปถึงความจุรวมของเขาจะอยู่ที่ 50.3 กิโลวัตต์อาวค่ะ คันนี้พาคุณไปได้ไกลมากถึง 380 กิโลเมตรนะคะต่อการชาร์จเพียงแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าอยากได้รถพลังงานไฟฟ้าเนาะเอาไว้เน้นการขับขี่ในเมืองให้คล่องตัว แล้วก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะวิ่งในระยะทางไกลๆก็ได้เหมือนกัน เพราะย้ำเลยนะคะเห็นราคาแบบนี้ไปได้ไกลมากถึง 380 กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วเขาแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยรับรองมาตรฐานเกี่ยวเรื่องการป้องกันน้ำและฝุ่นในระดับ IP67 ค่ะและแน่นอนล่ะค่ะว่าคันนี้นะคะเขามีระบบ Liquid Cooling System ด้วย ก็คือเป็นระบบที่ช่วยของการระบายความร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้เป็นการยืดอายุแบตเตอรี่ของคุณ แล้วก็เสริมประสิทธิภาพในการทำงานได้มากเลยทีเดียวค่ะ รองรับการชาร์จ 2 แบบ Quick Charge Normal Charge เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยถ้าเขาชาร์จแบบการชาร์จเร็ว จะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เนาะ0 ถึง 80% นะคะ แบบ Quick Charge นะ ใช้เวลาเพียงแค่ 40 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครที่บอกว่าเดินทางระยะทางไกลๆ คุณสามารถที่จะ manage เวลาได้เลยสบายๆ แต่ถ้าคุณต้องการชาร์จแบบปกตินะคะ0ถึง 100% ค่ะ ย้ำเลยนะคะ0ถึง 100% ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 7 ชั่วโมงกับอีก 15 นาทีเท่านั้นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของเรานะคะ รวมไปถึงค่ะสำหรับคันนี้ภายในห้องโดยสารนี่มาดูกันเลยดีกว่า ด้านในของเขานะคะมีการออกแบบเป็นใช้วัสดุ soft touch ทั้งหมดเลยนะคะก็รู้สึกว่าหยิบจับอะไรก็ดูสวยงามดูนุ่มนวลไปหมดเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมเลยค่ะคันนี้เขาจะมีหน้าจอทัชสกรีนนะคะรองรับความบันเทิงอย่างสมบูรณ์แบบขนาดอยู่ที่ 7 นิ้วด้วยกัน รวมไปถึงสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยสำหรับหน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่จะเป็นดิจิตอลนะคะ ขนาด 7 นิ้วด้วยกัน ก็จะเป็นการอ่านค่าได้อย่างง่ายๆ มีระบบปฏิบัติการเขาเรียกว่าเป็นระบบนะคะ ปรับอากาศแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็รวมไปถึงคันนี้ค่ะ ความพิเศษของเขาคือบริเวณท้าย เขาสามารถนะคะ สัมภาระได้มากถึง 1,456 ลิตร เดี๋ยวขออนุญาตไปพาทุกคนไปดูด้านหลังนะคะ เพราะงั้นแล้วค่ะ ใครที่บอกว่าอยากจะได้นะคะ รถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่สามารถแบบใส่กระเป๋าเดินทางได้แบบสบายๆนะคะ หรือว่าเราต้องการจัดระเบียบต้องการที่จะมีกล่องอเนกประสงค์หรืออะไรต่างๆ แบบนี้เห็นเลยนะคะว่าสามารถมีพื้นที่ที่จะแบบวางของต่างๆ ได้มากมายเลยทีเดียว นี่แหละนะคะ อีกหนึ่งรุ่นของเราที่อยากจะมานำเสนอให้กับทุกคนได้มารู้จักกันด้วย แล้วก็รวมไปถึงค่ะการดีไซน์ของเขาคือสวยงามมากๆจริงๆ วันนี้ค่ะเขามีนะคะข้อเสนอพิเศษสุดมาให้กับทุกคนด้วย รวมไปถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกคนมาดูโปรโมชั่นพิเศษกันบ้างดีกว่า วันนี้นะคะถ้าคุณสนใจนะคะคันนี้แล้วเนี่ย จองได้เลยนะคะ รับไปเลยทันทีนี่เลยประกันภัยชั้นหนึ่งยาวนาน 2 ปีเต็มๆเลยนะคะ ที่ให้ไปไม่พอค่ะ มี MG Home Charger ด้วยพร้อมติดตั้งให้อีกต่างหาก เพราะงั้นค่ะราคาตรงนี้ที่คุณได้ไปสมรรถนะดี ประหยัดคุ้มตอบโจทย์นะคะ ราคาพิเศษค่ะเหลือเพียงแค่ 771,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้เฉพาะภายในงานนี้เท่านั้นนะคะ ย้ำเลยว่า MG EP เหลือเพียงแค่ 771,000 บาท ประกันภัยชั้น 1 2 ปีเต็ม MG Home Charger พร้อมติดตั้งเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเนาะนะคะ ที่มีความคุ้มค่ามากๆค่ะ แล้วก็ช่วยให้คุณนะคะที่สามารถนะคะประหยัดไปได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสำหรับท่านใดวันนี้อยากจะมาทดลองขับกับเราลงทะเบียนทดลองขับได้ รับไปเลยค่ะเสื้อเท่ๆมูลค่า 250 บาท หรือถ้าวันนี้คุณตั้งใจแล้ว อยากจะมาจองกับเรารับเพิ่มเติมได้เลยค่ะ กับกระเป๋า Limited Edition มูลค่า 690 บาท ด้านในของเรามีโซนกิจกรรมด้วยนะคะ วันนี้มาจองกันแล้ว อยากจะมาลุ้นของรางวัลกันเพิ่มเติมเปิดแผ่นป้ายกันได้เลยนะคะ ด้านในค่ะ บริเวณด้านซ้ายมือของเรานะคะ มาต่อกันด้วยอีกหนึ่งรุ่นค่ะ วันนี้ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นคันที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ภายในบูธ MG กับเราค่ะ นี่คือ New MG Maxus 9 คันนี้นะคะเป็นรถ 7 ที่นั่งแบบพรีเมียม เรียกว่าเขาเป็น Luxury MPV รถพลังงานไฟฟ้า 100%เลยก็ได้ เพราะว่าเขามีการเลือกใช้นะคะฟังก์ชันต่างๆ ที่จะมาอำนวยความสะดวกนะคะให้กับผู้โดยสารแล้วก็รวมไปถึงผู้ขับขี่นะคะแบบครบทั้งหมดจริงๆ แล้วก็การดีไซน์ของเขาสวยงามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้า ไฟหน้า LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็นประกายคริสตัล ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยเสริมนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ให้ปลอดภัยมากกว่าเดิมด้วยสำหรับบริเวณไฟท้ายของเขามีการออกแบบรูปทรงเป็น Y shape นะคะ ก็จะดูสวยงามนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆ เพิ่มอำนวยความสะดวกค่ะ ก็จะมีประตูนะคะสองฝั่งด้วยกัน สามารถเปิดได้ด้วยระบบอัตโนมัติเลยนะคะ นี่มาดูได้เลยค่ะ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายนะคะ เพราะคันนี้ค่ะ Maxus 9 เนี่ยจะเป็นรถ 7 ที่นั่ง เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ หรือว่าท่านใดที่บอกว่ามีลูกเยอะนะคะ หรือว่ามีผู้สูงอายุแบบนี้ แล้วก็เราใช้วัสดุนะคะหุ้มเบาะเป็นหนังแท้ 100%ค่ะ มีลวดลายนะคะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เบาะแถวตอนที่ 2 นะคะ มีการออกแบบ captain seat ค่ะ คือเป็นการแยกอิสระอย่างชัดเจน แล้วก็มีหน้าจอ Art Entertainment นะคะ แบบ Touch Screen แบบส่วนตัวเลยค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเบาะผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสารเนี่ย ก็สามารถปรับได้นะคะ ด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองก็ถือดีมากๆ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ บอกแล้วว่าคันนี้คือเขาเป็น Luxury MPV ของเราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นที่พิงศีรษะนะคะ ปรับได้ด้วยไฟฟ้ามีที่พักน่องด้วย รวมไปถึงเขามีโปรแกรมนวดค่ะ 8 โปรแกรมด้วยกัน โอ้โห ครบจริงๆ ยังไม่หมดนะคะ เขามีโต๊ะอเนกประสงค์ค่ะ ถ้าต้องการใช้ก็สามารถปรับได้ ถ้าไม่ต้องการใช้ปรับพับเก็บได้ทันทีค่ะ ส่วนบริเวณด้านท้ายมือเห็นไหมคะ บอกเลยว่าภายในโอ่อ่ากว้างขวางนั่งสบายมากๆ ถ้ามองจากมุมนี้คุณมองตรงไปนะคะ จึงจะได้มุมที่กว้างได้มากกว่าเดิมด้วย เพราะว่าเขามีกระจกบานใหญ่ทั้งสองฝั่งด้วยกัน แล้วก็มี Panorama Sunroof ด้วยนะคะ นี่ก็เหมาะจริงๆค่ะ หรือถ้าคุณต้องการใช้คันนี้นะคะ ไปท่องเที่ยวก็ได้เหมือนกัน เพราะตรงนี้ก็เป็นการปรับเบาะได้ พับได้ แล้วก็สามารถที่จะวางสัมภาระต่างๆ เพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยทันทีค่ะ นี่แหละนะคะ หลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ แล้ว New MG Maxus 9 คันนี้เนี่ยวิ่งได้ไกลเท่าไหร่ใช่ไหมคะ คันนี้ค่ะสามารถพาคุณไปได้ไกลมากๆถึง 540 กิโลเมตรนะคะ ต่อการชาร์จเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆ และเขามีระบบนะคะเขาเรียกว่าความปลอดภัยระดับโลกเลยถึง 25 ระบบด้วยกัน กับ Semi Autonomous Driving Assistance System นั่นเอง มีถุงลมนิรภัยรอบทิศทางนะคะ รองรับการชาร์จทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Quick Charge แล้วก็รวมไปถึง Normal Charge นะคะ และให้คุณได้มั่นใจได้เลยตลอดทุกการเดินทางกับ MG Super Charge ที่มีมากถึง 129 แห่งทั่วทั้งประเทศไทยนั่นเองค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูดีลพิเศษกันเลยดีกว่าฝั่งนี้เลยค่ะ วันนี้อัตราดอกเบี้ยพิเศษสุดเลยนะคะ เฉพาะภายในงานนี้ย้ำเลยค่ะ กับภายในงาน EV Expo ของเรา 1.88% นะคะ ตลอดยาวนานถึง 48 เดือนไม่พอ เพิ่มเติมให้เลยกับ MG Home Charger และวันนี้อยากจะให้ทุกคนดูราคานะคะ นี่เลยค่ะ รถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% นะคะ กับ Luxury MPV ของเราวันนี้ขอนำเสนอเลยราคาพิเศษมากๆ เริ่มต้นอยู่ที่ 2,499,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วย้ำตรงนี้ค่ะ ท่านใดที่บอกว่าอยากจะได้สมรรถนะของรถที่ดีขนาดนี้ฟังก์ชันพรีเมียมทั้งหมดนะคะแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัว รีบมาเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ ย้ำว่านี่คือรุ่นของ MG Maxus 9 มาปรึกษาพูดคุยกันได้เลยค่ะ กับทีมงานของเรานะคะ พี่ๆที่ปรึกษาการขายวันนี้ก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำแล้วก็การบริการให้กับทุกท่านอยู่นั่นเองค่ะ ยังไม่หมดนะคะ มีทั้งหมดอีก 2 รุ่นด้วยกันอยากจะมานำเสนอเช่นเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับราคาพิเศษโปรโมชั่นดีมากๆ เขาอยู่ฝั่งด้านนู้นค่ะ ภายในบูธกิจกรรมของเรานะคะ ถ้าท่านใดถ้ามาถึงนะคะ คุณก็จะเห็นว่าเรามีโซนเป็นแบบ display ด้วยนะคะ น่ารักน่ารักเป็นสไตล์ camping ด้านในนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ารถของเรานะคะ รองรับระบบ Vehicle to Load ค่ะ ซึ่งระบบนี้เนี่ยเป็นระบบที่เป็นการเปลี่ยนรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ ได้อีกด้วย ด้วยกำลังไฟสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 2,200 วัตต์ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่บอกเป็นสายแบบว่า activity camping อย่างเงี้ย ก็น่าจะชื่นชอบ เราก็เลยมีการจัด display ในสไตล์ camping นั่นเองค่ะ ถัดมารุ่นนี้เลยค่ะ กับ New MG ES Comfortable นะคะ เขามีการออกแบบในสไตล์ Comfortable คือมีความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นห้องโดยสารขนาดใหญ่ มีฟังก์ชันในการใช้งานใช้งานได้จริงด้วยทุกอย่างที่เขาคิดค้นมาแล้ว ถ้ามองภาพรวมเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นในสไตล์มีความเรียบหรู แต่ว่าเราแฝงความเป็นสปอร์ตในทุกๆอณูนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะ สวยงามตั้งแต่โลโก้แบบแฟลตเลยนะคะ รวมไปถึงค่ะไฟหน้าไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED นะคะ ก็มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ ก็คือไฟส่องสว่างเวลากลางวันนั่นเองค่ะ ส่วนล้อของเขาเป็นล้ออลอยนะคะ เป็นลายใหม่เลยค่ะ ขนาดของเขาจะอยู่ที่ 17 นิ้วด้วยกันสำหรับภายในห้องโดยสาร โอ้โห ต้องบอกว่าคันนี้ค่ะ เปิดประตูออกมานะคะ รับรู้แล้วสัมผัสได้เลยค่ะ ถึงความโอ่อ่ากว้างขวางนั่งสบายมากๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็มีการเล่นเส้นสายนะคะ เขาเรียกว่าลายเส้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้า รวมไปถึงประตูด้านข้าง พวงมาลัยของเขาค่ะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ multifunction นะคะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่เป็นแบบดิจิตอล รวมไปถึงหน้าจอนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าจอทัชสกรีนเนี่ยของเขาจะเป็นขนาดใหญ่ ปรับอยู่ในมุมองศาที่ดีที่สุดเหมาะสำหรับสายตาของผู้ขับขี่นั่นเอง เบาะแถวตอนที่ 2 ปรับดับได้นะคะ ในระยะ 60-40 เป็นการเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระได้มากเลยถึง 1,367 ลิตรค่ะ แน่นอนละค่ะว่าคันนี้นะคะ แรงม้าของเขาจะอยู่ที่ 177 แรงม้านะคะ และพาคุณไปได้ไกลมากๆถึง 412 กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะ มีทั้งรองรับทั้งการชาร์จแบบเร็วแล้วก็แบบปกติอีกด้วย รองรับระบบ Vehicle to Load นะคะ มีระบบ Liquid Cooling System แล้วก็มีระบบความปลอดภัยค่ะมากถึง 20 ระบบด้วยกันกับ Advanced Synchronized Protection System เดี๋ยวเรามาดูราคาเลยดีกว่านะคะ คันนี้ Station Wagon ค่ะ รถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100%นะคะ ฟังก์ชันครบเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ของทุกคนในครอบครัว เหลือเพียงแค่ 959,000 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ราคานี้ค่ะ รับเพิ่มไปเลยกับประกันภัยชั้น1นะคะ ให้ไปเลย 2 ปีเต็มๆ ยังไม่จบค่ะ เพิ่มเติมให้เลยกับ MG Home Charger พร้อมติดตั้งนี่ และให้คุณได้มั่นใจได้เลยค่ะกับ MG Supercharge ที่เรามีมากถึง 129 แห่ง ทั่วทั้งประเทศไทย ให้คุณลูกค้ารีบคิด รีบตัดสินใจกันได้เลยนะคะ นี่คือในรุ่นของ MG ES Comfortable ค่ะ อย่างที่เราบอกมานะคะ ด้านในของเราก็จะมีจุดบริการต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ มีป๊อปคอร์นเราก็มีให้ด้วย หรือว่าจะมาถ่ายรูปสนุกๆกันตรงนี้ก็ได้ แต่ยังไม่หมดค่ะเลยอีกหนึ่งรุ่นของเรานะคะ ฝั่งด้านนี้ค่ะ ที่เรียกได้ว่าคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเราภายในงานเลย เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ภายนอกภายในของเขาค่ะ นี่คือในรุ่นของ New MG ZS EV คันนี้เนี่ยแหละค่ะความพิเศษของเขาโดดเด่นสะดุดตาตั้งแต่กระจังด้านหน้า ที่มีการออกแบบแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นแบบ Keyless Design นั่นเองค่ะ มาพร้อมนะคะกับไฟส่องสว่างเวลากลางวันไฟหน้าไฟท้ายเป็นแบบ LED ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารจะเน้นความเป็นแบบว่าเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะคะ เบาะหนังสีดำเดินเส้นด้ายสีแดงค่ะ มีหน้าจอแสดงผลการขับขี่นะคะ เพื่อให้อ่านค่าได้อย่างง่ายๆ ขนาด 7 นิ้ว มีหน้าจอทัชสกรีนขนาดอยู่ที่ 10 นิ้วด้วยกันค่ะ รองรับความบันเทิงอย่างสมบูรณ์แบบอีกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay ต่างๆนะคะ เต็มอิ่มอรรถรสทุกการเดินทางกับคุณนั่นเองสำหรับคันนี้ค่ะ พละกำลังของเขานะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 177 แรงม้าด้วยกันค่ะ แล้วก็คันนี้พาคุณไปได้ไกลมากถึง 403 กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัย 20 ระบบค่ะ กับ Advanced Synchronized Protection System ครบจบจริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูราคาเลยละกันนะคะ ง่ายกว่าทุกประสบการณ์ EV ตอบทุกไลฟ์สไตล์ชีวิตดิจิทัลค่ะ ราคาปกติของเขาจะอยู่ที่ 123,000 บาท เฉพาะภายในงานนี้นะคะ เหลือเพียงแค่ 929,000 บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำตรงนี้ว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้ว แล้วนี่ก็คือเป็นโค้งสุดท้ายด้วยค่ะ ให้ทุกคนรีบคิด รีบตัดสินใจกันได้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นต่างๆ ก็อยู่ในทั้งรูปแบบของ การดีไซน์ฟังก์ชันในการใช้งานนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะทุกรุ่นของเราโปรโมชั่นดีมากๆ ดาวน์น้อย ผ่อนนาน ดอกเบี้ยต่ำ แล้วก็ยังมีของแถมอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมต้อนรับให้กับคุณลูกค้าแล้ว ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ถ้าท่านใดอยากจะมาสัมผัสประสบการณ์กันแบบนี้กับ instructor ของเรามาลงทะเบียนทดลองขับกันได้เลยนะคะ ลงทะเบียนวันนี้รับไปเลยเสื้อเท่ๆ 1 ตัวมูลค่า 250 บาท แต่ถ้าวันนี้ลองขับแล้วชื่นชอบติดใจอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา จองได้เลยนะคะ รับไปเลยกระเป๋า Limited Edition มูลค่า 690 บาท กลับไปได้ทันทีค่ะสำหรับในรอบประชาสัมพันธ์ของเราในรอบนี้ก็หมดเวลาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันได้ใหม่ในรอบหน้าช่วงสุดท้ายนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ พอดีเนาะพอดีนะ